สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาอยู่ใน ช่วงพิเศษไง แบบ EP พิเศษอะ แบบเปิดกล่องประมาณ110กล่องอะเดี๋ยวสอนวิธีปั๊มประมาณท้ายคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกล่องแรกเลยดีกว่า โอเคครับผมกล่องแรกมาพร้อมลั่นทุ่ง เนี่ยก็เปิดอย่างเงี้ย ท้ายคลิปก็จะเป็นสอนแบบปั๊มนะครับ ว่าปั๊มยังไง วิทำได้แม่งนานจัดเลยนะเว้ยไออันเนี้ยโอ้โหไอเคียสองกล่องแรกแม่งเกลือเลยเหรอวะ เกินไปว่ะ ขอบลั่นๆหน่อยดิ โอ้ยแม่งเอ้ยผ่านไป2อันเอง ขอแบบอีกนิดเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยเขียวล้วนเลย แบบนี้ไม่ได้ป่าวะ เกินไปว่ะ
Oh my God!
เชี่ย5กล่องได้สัตว์โอ้ยสุดไปหน่อยเนาะเฮีย เนี่ยพวกมึงดูเว้ยนะเว้ยแบบ5กล่องแรกดวงกูมันดีขนาดไหนอะ แบบระดับจักรวาลเนาะลุยกันต่อ กูว่าแบบ110กล่องมันต้องได้หมาป่าก่อนหรอวะ ตัวนี้เผื่อใครอยากได้กูแจกก็ได้นะครับ ก็ น่าจะเปิดจากตรงนี้นะก็น่าจะได้มาเยอะอยู่อะ เนี่ยเผื่อใครสงสัยตังมาจากไหนเยอะแยะก็คือ part ก่อนคือผม มีตังประมาณ2ปีใช่ไหมแต่ผมไปใช้ไอ้อันเนี้ย ผมไปใช้จิ้งจอกผมไปขโมยแบบสวนเพื่อนมาให้เพื่อนออนแล้วผมก็ไปฟาร์มมา อันนี้กูแจกด้วย1อันนะ ไม่ได้หรอ ก็มันเหลือ มากล่องที่9ต่อนะครับ เกลือ10แล้วแม่งเอากูยาวด้วยไงเอากูยาวด้วย เฮ้ยก็ไม่จะได้2ต้น แม่งเกือบละเกือบละ กล่องต่อไป <coughs> กล่องที่15ผ่านไปนะครับก็ ใช่ป่าวะใช่อยู่แหละกล่องที่15ผ่านไป หรือกล่องที่20ไม่รู้ แต่ก็ถือว่าได้ สานะ ไม่สาดิเขาเรียกว่ายังไง ได้ดีไว้มา1อันแล้วนะครับ อู้จิ้งจอกผ่านว่ะอู้ยแม่งไม่ได้วะ โอ้โหแม่งเกลือด้วยไง โคดามะ เฮีย ขออีกสักตัวด้วยเหรอ นี่ครับเรทการออกก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย 1% ทั้งคู่ อ่ะจะเปลี่ยนที่สุ่มเลย ตรงนี้ก็สุ่มไปเรื่อยๆลุยกันยาวๆนะครับ โอ้โห60กล่อง เชี่ยมันจะไม่ออกจริงดิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมว่าเอามาให้กูเฮีย โอ้ยเอ้ยแม่ง โอ้ยแม่ง60กล่องจะได้วะ อ่ะหลังจากนี้ผมขอกอไปเลยแล้วกันได้เดี๋ยวจะมาสโลว์ให้ ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งอยู่ข้างกันไอ้สัตว์โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมถึงทำกับกูแบบนี้วะ ไอ้เชี่ยเกินไปว่ะแม่ง พวกมึงมันจะแบบไอ้เหี้ยมันจะ80กล่องเลยกูแบบไอ้เหี้ยกูยังเกลืออยู่เลย กูไม่ไหวอะ เปิดร่างทอง กดแบบไม่ข้ามเดี๋ยวรอดูได้แน่นอน สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยโคตามะไอ้เหี้ยโคตามะกูแจกเยอะหน่อยหน่อยไอ้เหี้ยแม่งมีอย่างเยอะก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะ แล้วแม่งเอากูสุดไงเหี้ย โอ้โหอีก22กล่องมันจะได้ปะวะ แล้วชิบหาย ไว้ แย่ไปไว้ช่องแรก จุดพลิกชีวิตโอ้ เชี่ยเฮ้ยกูดูนะ แม่งก็ได้ตัวเหี้ยเนี่ยแม่ง ไม่ได้รู้เลย โอ้โหไอ้เหี้ย เกินไปเหรอวะ แม่ง เอากูจริง ถือว่าได้มา2ต้นนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่อะ110กล่องนะเนาะ แต่ยังไม่ได้หมาป่าเลยขอหมาป่าใช่ไหม โหลูกพี่ผมขอหมาป่า ไอ้เหี้ย10กล่องสุดท้ายแล้วนะเว้ย9กล่องนี่ผมจะไม่กดข้ามเดี๋ยวเราดูว่าจะได้หมาป่าไหม ไอ้เหี้ยเกินไปวะ มา5กล่องท้ายวัดใจ เหี้ย กูกดข้ามหมดเลยไอ้เหี้ยเสียเวลา กล่องสุดท้าย เอา อะไรไปเนี่ย ได้อะไรเดี๋ยวก็รู้เองอะ ผลประกอบการก็คือผมได้ต้น ไหนวะ ฮาคูรีบลอสซอมมา2ต้นนะครับ แล้วก็ โคดามะ ประมาณ 24 ตัวครับ ก็คือกูแจกอะ ผมเมนชื่อไว้ก็ได้เดี๋ยวกูแจกให้เฮียไม่รู้จะไปทำอะไรจริงวะ อ่ะ สลับเลยดิ เดี๋ยวปลูกไปเลยดีกว่า 2ต้นนี้ นี่ไง สวนแบบ ค่อนข้างโหดนะเนาะ ทำไมกูไม่วาง master ไว้ด้วยวะ กูมึนอะไรของกูเนี่ย ไอ้เหี้ย แม่งอย่างมึนเลยสัส กูว่าแม่งไม่ได้โตง่ายเลยว่ะ แป๊บนึงนะครับ รดน้ำรดน้ำ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนสูตรปั๊มด้วยแล้วกัน ตรงนี้ก็คือผมจะเก็บหมาป่าเก็บไว้ก่อน แล้วผมจะใช้อย่างละ3ตัว ไหนวะ อันนี้มีครบ3โคดาม่า ค้นหาโคดาม่านะครับ แล้วก็จะได้โคดาม่า เอาตัวไหนวะ ตัวไหนก็ได้ แล้วก็หยิบมาตรงนี้ครับ แล้วเราก็เก็บนะครับ เนี่ย เห็นไหม มันเป็นสูตรฟาร์ม เฮีย พูดตามจริงอ่ะ เนี่ย เห็นไหม มันติดอย่างเยอะเลยนุ้ย แล้วมันไม่ใช่น้อยๆด้วย เนี่ย ดูดิ ดูดิ โอเคครับ ผลประกอบการของคลิปนี้ก็คือ เราได้ต้น ฮาคุริบลอสซอมมา2ต้น แล้วก็โคดาม่าอีก เยอะชีพหาย แล้วก็แมวมาเนกิ ตรงนี้ก็ตัวเกลือระดับชาติแล้วเนาะ ไอ้เหี้ย มันจะทำอะไรได้วะ แล้วก็ seed ก็จะเป็น เดี๋ยวดูตรง seed ก่อนนะครับ lucky bamboo 16 อัน ดีเซน seed 49 ไอ้เหี้ย เยอะไปไหนวะ ฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า